มีลูกศรไหมขี่ตามทางเดี๋ยวย้อนสอน
ทาง ทางเห็นไหมมันแดดไม่จ้า
ไปไปได้มากกี้ไป ไปได้เลยครับ มาร์ตินไปได้เลยครับ
นี่ดูน้องด้วยนะ เอาขึ้นเนินไม่ไหวอยากขึ้น ขี่ทางขี่ เดี๋ยวข้างล่างก็ไม่ขี่ขี่ข้างบนเพื่อเดี๋ยวล้ม
ครับ มากกี้ and มาร์ตินโอเคไปผัดผลแล้ว
ตีนระวัง ใครหิวน้ำมากินน้ำนะ
ไปอีกบ้าไปอีกรอบเลยเจ๊พาน้องไปรอบนึงไป โอ้โหเท่มากเลยไป เจ๋งเลยเร็วนิดนึงเร็วนิดนึงจะได้ขึ้นไหว โอ้โหโอ้โห ไปเลยเดี๋ยวก็ชินลูก เลี้ยวนิดนึงก็ได้ แล้วก็เลี้ยวให้ได้ให้ถูกเดี๋ยวก็ชิน นั่นแหละถูกต้องมากกี้ อ้าวซูเปอร์แซบ ไปแล้วไปแล้วไปเลยครับขี่ไปตามทางสิครับไปเลย มาเลยมาเลย มาเลยฮู ไหวไหมฮู ไหวไหมไหวไหมเฮ้ยไหวไปเลย ไปเลยครับไปเลยครับ ไหวไหมไหวไหม นี่ มาเลย ไป ฮู้ โอ้ยมันเก่งจริงๆนะ ไปเลยขอเร็วๆหน่อยได้ไหม ไปเลย โอ้โหโหโหมันเท่มากเลย เอาไปสีม่วงมา ไปเลยครับ